มาต่อเนื่องเรื่องเบนซ์เดมอนกันหน่อยคุณผู้ชมครับก็คือต้องย้อนความกันหน่อยก่อนหน้านี้คุณดิวอริสราออกมาแฉพี่น้อง4บอตอนนี้ที่ถูกออกหมายจับจะมีบอเดียวก็คือบอเบนซ์เดมอน
ค่ะ เบนซ์ ค่ะ
เมื่อวานเป็นประเด็นว่าเบนซ์จะกลับมาทนายความจะมาพบเจ้าหน้าที่วันนี้มาแล้วคุณผู้ชมฮะ ทนายความของเบนซ์ครับชื่อคุณพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัย มาพบพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มาหารือเรื่องการสู้คดีของเบนซ์เบนซ์เนี่ยจะโดนหมายจับใน2ข้อหานะครับก็คือร่วมกันลักลอบเปิดให้มีการเล่นการพนันและร่วมกันฟอกเงิน ทนายความบอกว่าเบนซ์ต้องการเดินทางกลับไทยเพื่อมอบตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคุณผู้ชมทราบนะฮะ เบนซ์ตอนนี้อยู่ฮ่องกงพร้อมกับครอบครัวจะกลับไทยละ อีกประเด็นก็คือทนายขอเป็นตัวกลาง จะประสานเอาของกลางส่งมอบให้พนักงานสอบสวนโดยเฉพาะอีแลมโบกินี่ เป็นร้อยล้านอ่ะ
ค่ะ
ที่บอกตอนนี้ถูกเปลี่ยนสีเป็นสีเทาและยังซุกอยู่ในไทยทนายบอกเดี๋ยวประสานรู้อยู่ไหนเดี๋ยวเอามาให้ ทนายความเปิดเผยหลังจากพบเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะบอกว่า เบนซ์น่าจะกลับเนี่ยภายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ จากการสอบถามก็ยังยืนยันว่าเบนซ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์มาเก๊า888โดยเฉพาะข่าวที่ถูกนำเสนอออกไปช่วงนี้เนี่ยมันมีบางอย่างเบนซ์กังวลเพราะมันไม่ตรงกับความเป็นจริง การเข้ามาพบเจ้าหน้าที่จะมาเพียงคนเดียวคือเบนซ์เดมอนส่วนพี่น้องอีก2คนยังไม่ได้รับการติดต่อ ส่วนที่ดิวออกมาแฉ เบนซ์ไม่ขออยากพาดพิงหรือตอบโต้อะไรทั้งสิ้น ขอดำเนินเรื่องคดีให้จบก่อน
ให้การปฏิเสธแล้วก็จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ครับตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินที่พนักงานสอบสวนเห็นว่าส่วนไหนจะต้องมาเป็นของกลางในคดีนะครับทางผมก็มีหน้าที่ที่จะประสานงานและอำนวยความสะดวกทุกอย่างถ้าเป็นไปได้ตอนนี้จะเร่งทำกิจธุระให้เสร็จก็จะรีบกลับมาก่อนอยากให้ชี้แจงว่าคุณเบนซ์ยินดีที่จะเข้าให้ความร่วมมือในการสอบสวนเข้าต่อสู้คดีส่วนเรื่องอื่นคุณเบนซ์ไม่อยากไปตอบโต้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเรื่องนี้ถูกดำเนินคดีอยู่ไม่อยากไปตอบโต้กับบุคคลอื่นเรื่องอื่นนะครับจะไม่ดี
หมายความว่ากังวลข่าวกับที่มีดาราคนหนึ่งพาดพิงที่พี่โพสต์เมื่อวานนี้ไหมฮะมีเกี่ยวข้องไหมฮะ
อันนี้อย่าไปพาดพิงก็เลยครับอย่าไปพาดพิงก็เลยครับ
สั้นเลย ส่วนเรื่องที่เข้ามาเนี่ยจะยังไงจะจับเลยไหมหรืออะไรคือทางรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกอย่างนี้ฮะถือเป็นการมอบตัวนะฮะ เพราะคือประสานมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะขึ้นอยู่กับพฤติการและการปฏิบัติตัวของผู้ต้องหาและเพราะฉะนั้นกลับเข้ามาถือเป็นการมอบตัว ทีนี้ มันจะมีอีกคนนึงก็คือไมายนพมนัสคุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้เมื่อวันที่3 กุมภาพันธ์เนี่ยตำรวจไซเบอร์ไปบุกค้นที่บ้านไมายแล้วไมายหายตัวไปล่าสุด ไมายเห็นว่าประสานจะขอเข้ามอบตัว 14 กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์นะครับ